เดี๋ยววันนี้พาเด็กๆมาเล่นบาลานซ์วิวกันนะคะทำไมลูก
มาเติ้ล
อ้าวบีเตรียมตัวลงมา ลงนี้ได้ด้วยเหรอ
ได้เหรอ
เอาลงมา ไหนลงมาดิ ไหนลงมาดิ
ต้องถอย ทำไมตอนนั้นมันยังได้
เอาลงมา
ได้ไหมอ่ะ ทนได้ไหม ทำไมตอนนั้นมันยังไม่ได้
เอาบีลงมาสิคะเอาต้นลงมาดิ ต้องมั่นใจนะ
ขึ้น
เต้นชน
วัน
หนึ่งสองสามบีลงมาเลยค่ะ อ่ายืนมั่นมั่นใจเลยลงไปเลยเอาลงไปลงไป ระวังนะ
หยุด หยุดก่อนที่มันจะชนตอง
นั่นน่ะลงได้ไงคะ เออบีทำไมอ่ะ
จะหายใจไม่ได้ว่าเรา
เอาหมุน เอาต้องขาหมุนนี้
หนึ่งสองสลับกันบ้างนี้
ตืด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 เอาไม่มีเพลงอ่ะป้าไม่ได้เปิดเพลงอ่ะ
โอ้ โอ้ยต้อง
เอาขึ้นไปเลยบีเร็ว
โอเคได้
ๆอะไรกัน
เอ้ยตั้งเดี๋ยวเออแต่ถ้านั่งแบบนี้มันไม่หลุดหรอก
ต้องขึ้นไปได้ทีละนิดทีละนิดเนาะ
เดี๋ยวก็จะ
บีลองลงมาแบบเร็วๆได้ไหม
เอาไหม
ยังไม่ได้ เอาตั้นไป
ตั้งทีละนิดเดียว
โอ้ โห ต้องเบรก ต้องเบรกอ่ะ ตั้นต้องเบรกนะ
เอาว่าเรา เราผัดกันเล่น
ต้องมีคนจับต้องมีคนจับด้วยไง
เออไป
เออ
เอาบีลงมาเลย
สองทีละนิด
ทำไมกระโปรงมันอย่างนั้น
เติ้ล
น้องดึงกระโปรงหน่อยดิ
ลุย
蓝牙已连接。
บุกไปเลย
ว้าว เออเต้นเบรกอย่างนั้นแหละ
ขึ้นเป็นยังไง เดี๋ยว
สองสาม
ไม่ออกไป
ต้องขาออก
ตันต้องตัน ไปตัน
อ่ะ เอาบีขึ้นไปค่ะ
เอาตั้นไปไหน สามร้อยที เอา เดี๋ยวเราให้ตองขึ้นมาเราดูกัน หนุกที่สุด
เอาบีมาแล้ว เอาพี่ได้ เบรก อ่ะ เอาบีมา บีมาเลย
เอาไปไหนอะ
ลงมาเลยค่ะ พี่ตั้นออกก่อน
มานี่เติ้ล
แต่ต้องเป็นคนขอตัวก็เองไม่ต้องไม่ต้องขึ้นไปเองนั่น
อ่ะหมุน โอ้ <laughs> เลี้ยวได้ด้วย <laughs> เลี้ยวได้ด้วยอ่ะ
แต่ขอไปก่อนนะ ตอนเสร็จแล้วตาตั้งตั้งแล้ว
ลงมาเร็วกว่านั้นดิ
เราจอดตองไปจอด
อ่ะลองขาไปจอดให้ด้านเล่นหน่อย
อืมอืม ตานระวังระวัง
ยูสี่ไปทำเลย
ว้า เห็นไหม
เสือขึ้นแล้ว แต่ว่านั่งดีกว่าอีกนะตอน
อ่ะไหนลองดิ ต้นไหนลองลงมาดิ เร็วๆนะ
แล้วก็การตองนะ ตาตองตาตองตาตอง
ไปเองได้ด้วยเหรอ
โอ้ยตาตา
นะ ไปเหมือนรถอีแตน ไปบายบ้าง
บ๊ายบาย
หมุนเลย
แม่
ไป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  ไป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 